นี้อัปเดตหน้างานฉาบจ้ะพี่น้อง อัปเดตหน้างานฉาบ นี่ช่างเพิ่นเอาปูนมาจ้ะ ร่องใหญ่โพดจ้ะพี่น้อง เพิ่นวางแผ่นพื้นบ่ค่อยได้จ้ะ อุดยาแนวยาร่องแผ่นพื้น เบิ่งดูจ้ะ ร่องน้อยร่องใหญ่ชักร่องบ่ได้ อันนี้ก็เป็นงานฉาบ เก็บงานข้างล่าง พามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดฝ้าเด้อจ้ะ นี่ หม่องนี้เพิ่นสิสกิมเอาจ้ะพี่น้อง เอาลูกหมูเจียพื้นให้เรียบแล้วก็สกิม ไม่ได้ฉาบ สกิมกับฉาบแล้วจ้ะ <laughs> เป็นฉาบสกิม ไม่ได้เอาปูนฉาบฉาบ นี่ก็จะเป็นฉาบคานคือกัน เหลือจักห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าห้อง เก้าห้องก็จบแล้วจ้ะ งานฉาบ ข้างบนก็เสร็จทาสีแล้วจ้ะพี่น้อง อีกเก้าห้องก็จบ พาขึ้นไปเบิ่งงานฝ้ารอบนอกเด้อจ้ะพี่น้อง พาขึ้นไปชมงานฝ้ารอบนอก นี่จ้ะ งานฝ้า งานฝ้ารอบนอก เพิ่นเฮ็ดสองมื้อหนึ่งเด้อจ้ะนะ มีแต่ทีมงานวัยรุ่น ทีมงานวัยรุ่น นี่เพิ่นฉาบจ้ะ อุดรูตะปู อุดร่องตะปู
ต่อรองอีกอะ เนี่ย ว่าไงครับ ต่อรองอีก
งานฝ้า นี่จ้ะวิธีเพิ่นฉาบ บ่ฝีมือเฮ็ดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ไม่ฝีมือทำไม่ได้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสองมื้อจ้ะ นี่วันที่ 2 เพิ่นเฮ็ดบ่โดน ข้างในนี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่หลายมื้อเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้งานฝ้าภายในในห้อง นี่เป็นงานนอก งานฝ้ารอบนอก นี่เป็นช่างสี โอ้ ทาสีแท้ละตินะติ นี่เป็นงานสีจ้ะพี่น้อง งานทาสี ทาสีจริงตินะ โอ้ ฝีมืออยู่เด้อซั่น นี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาเรื่อยๆ คนยิงฝ้าก็ยิงไป คนทาสีก็ทา ทาสีก็ทานำก้นจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ งานฝ้า งานทาสี งานฉาบ สามงานอยู่หลังเดียวกัน พื้นนี่เพิ่นก็บ่ปูกระเบื้องเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะเทปูนอีก ขัดมัน เทปูนแล้วขัดมันอีกรอบ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามด้วยค่ะ